ทำอย่างไรปณิธานในวันปีใหม่ของเราจะสำเร็จ ได้อย่างดี หลายต่อหลายครั้ง เรามีปณิธานตอนวันปีใหม่ใช่ไหมอยากให้ชีวิตเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มีเป้าหมายเรื่องสุขภาพ เรื่องการเงิน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องตำแหน่ง สารพัดที่เราจะตั้งเป้า แต่แล้วพอสิ้นปีมาบางทีเราก็ลืมไปแล้วว่าเป้าหมายคืออะไร หรือบ่อยครั้งก็ นึกเป้าได้อะแต่มันไปไม่ถึงตามที่ตั้งใจไว้ต้นปี นั่นเพราะอะไร วันนี้เรามาคุยกันแล้วเราจะสร้างว่าปีนี้จะได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการ ได้อย่างไร สาเหตุสำคัญที่ทำให้ไปไม่ถึงดังเป้าหมาย สิ่งแรกเลยคือ อาจจะขาดความเชื่อมั่น คือเราอยากได้ผลลัพธ์นะ แต่เราไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ พอเราไม่เชื่อมั่นในตนเอง ว่าจะ สร้างความสำเร็จแบบนั้นได้ เราจึงไม่ได้ทุ่มเท ไม่ได้ พยายาม ตอนนี้คิดเนี่ยมันคิดแบบอิสระใช่ไหม คิดแบบไม่มีข้อจำกัด อยากได้นู่นอยากได้นี่ แต่พอลงมือทำเริ่ม คิดเริ่มกังวลใจละ เริ่มมองว่าไอ้นั่นก็เป็นไปได้ อันนี้เป็นไปไม่ได้ ข้อจำกัดเดิมๆเข้ามา เพราะฉะนั้น อันดับแรกเลยให้เราเชื่อมั่นก่อนว่า อะไรอะไรก็เป็นไปได้ ความเชื่อมั่น ว่า ชีวิตที่ยอดเยี่ยมเป็นไปได้สำหรับเรา เราคู่ควรกับชีวิตแบบนั้น เช่นเราคู่ควรจะเลื่อนตำแหน่ง เราคู่ควรที่จะ มีคู่ครองชีวิต ที่ดี เราคู่ควรที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เราคู่ควร และเราก็สามารถ พัฒนาตัวเองไปถึงตรงนั้นได้ด้วย คือเชื่อแบบเนี้ย อันนี้คือประเด็นแรกคือเชื่อมั่น เชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในวิธีการที่เราจะ นำไปสู่เป้าหมายตรงนั้น เชื่อมั่นว่าถ้าเราลงมือทำจริงๆจังๆแล้ว มันจะถึงเป้าหมาย ประการที่สองคือต้องมีความ เพียรพยายาม เอาจริงเอาจัง กล้าหาญ ไม่กลัวอุปสรรค ไม่กลัวปัญหาต่างๆ คนที่ขยันกระตือรือร้นเนี่ย ไม่ว่าอะไรก็สำเร็จได้ พระเจ้าก็ตรัสว่า วิริยนะ วิริเยนะทุกขมัจจติใช่ไหม บุคคลล่วงทุกข์ล่วงปัญหาได้ด้วยความเพียรพยายาม ถ้าเราทำอะไรไม่สำเร็จ บางทีเราอาจจะมองย้อนมาที่ชีวิตจิตใจของเราว่า อ๋อ เราพลาดอะไรไปไหม อ๋อ เราอาจจะไม่ทุ่มเทพอหรือเปล่า ประการที่สาม ก็คือเรามีความใส่ใจ รับผิดชอบ อยู่กับมันจริงๆหรือเปล่า เรียกว่ามีสติไหม นะ ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างมีสตินะ โอกาสที่สำเร็จก็เกิดขึ้นได้ไม่ยาก การที่เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ คือตั้งเป้าหมายแล้ว เช่น อยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงอย่างเงี้ย จากเดิมที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย ก็ตั้งเป้ารายวันว่าฉันจะออกกำลังกาย กี่นาทีต่อวัน หรือออกเวลาไหนบ้าง แล้วก็ทำเป็นประจำ อาจจะเริ่มจาก สองสาม สัปดาห์แรกก่อนก็ได้ สัปดาห์ละ สองสาม วัน วันละ สามสิบ นาทีเป็นต้น ทำไปเรื่อยๆ พอทำได้สำเร็จ สองสาม สัปดาห์แล้วก็เกิดกำลังใจ บางคนเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าจะเก็บเงิน พอได้เงินเดือนหรือได้รายได้ทางใดทางหนึ่งมา ก็เก็บบางส่วนไว้เป็นประจำ เริ่มจาก สองสาม วันแรกก่อน เก็บไปเรื่อยๆ บางคนมีรายได้เป็นรายเดือนก็เก็บเป็นรายเดือนไป พอเงินมันมากเข้ามากเข้า ก็มีกำลังใจทำมากขึ้น อาจจะออมเดือนละ ห้าร้อยไปก่อน อ่า ถ้าออมเยอะอาจจะรู้สึกลำบากใจ พอ ห้าร้อยต่อเดือนต่อเดือนออมได้ ก็เป็น หนึ่งพัน สองพัน สามพัน โดยลำดับ นอกจากนั้นแล้ว ประเด็นสำคัญข้อที่สี่ก็คือ มีสมาธิ เรียกว่าโฟกัสอยู่กับมันจริงๆ ในทางพุทธศาสนาท่านมีสำนวนว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ก็คือการที่เรามีจิตใจที่โฟกัสมุ่งมั่นกับมัน อยู่กับเป้าหมาย หรือว่ามองเห็นถึงเป้าหมาย มั่นคงไม่เขวไปนอกทาง ไม่ใช่เก็บเงินได้หน่อยหนึ่งโอมีอะไรที่แบบอยากได้เอาละไปซื้อ สุดท้ายเงินก็ไม่ถึงเป้า เช่นอยากจะเก็บเงินไปซื้อทองสักบาทสองบาทอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้มันหนึ่งหมื่นใช่ไหม สองบาทก็ ราวๆแปดหมื่นนิดๆ ออมได้สัก หมื่นสองหมื่นเอาละ อยากได้คอมพิวเตอร์ อยากได้มือถือเครื่องใหม่ ก็เขวไปนอกทาง เห็นสินค้าลดราคายิ่งช่วงสิ้นปีอย่างเงี้ย แหม อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ อันนั้นก็อยากได้นี่ก็อยากได้ สุดท้ายก็เลย ไม่ได้เก็บทอง อันนี้ก็เพราะอะไร เพราะว่าหลุดจากโฟกัส ไม่มีสมาธิ ไม่แน่วแน่ ไม่มั่นคง นอกจากนั้นแล้ว ต้องใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต ไตร่ตรองพิจารณาว่าอะไรควร อะไรไม่ควร อะไรถูก อะไรผิด อะไรมีประโยชน์ อะไรไม่มีประโยชน์ แล้วตัดสิ่งที่มันไม่เหมาะไม่ควร ไม่มีประโยชน์ออกไปจากชีวิต อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับผู้คน ก็ใส่ใจ ซักถาม พูดคุย ให้กำลังใจ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกัน อะไรที่จะไม่ได้ทำก็ทำ อะไรที่ทำแล้วมันไม่เข้าท่าก็ ลดลงหรือเลิก พฤติกรรมเหล่านั้น เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรที่มัน ควรอะไรไม่ควรอะไรเป็นประโยชน์ไม่มีประโยชน์ ก็คือการมีปัญญาการใช้ สติปัญญาไตร่ตรอง แยกแยะ ปัญหาต่างๆว่าเออ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะ มันเกิดจากสาเหตุอะไร หรือเรื่องเนี้ยมันยังไปไม่ถึงเป้าเนี่ย เพราะอะไรล่ะ ไตร่ตรองพิจารณาดู นั่นคือการใช้ปัญญา ถ้าเราใช้ชีวิตในแบบเนี้ย เชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในวิธีการที่ตัวเองทำ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง หรือขยัน ต่อมาใส่ใจ รับผิดชอบมัน ประเด็นที่สี่ก็คือ อยู่กับเรื่องนั้นอย่างมั่นคง ประการที่ห้าคือ ใช้สติปัญญาไตร่ตรอง วิเคราะห์ แก้ไขปัญหาต่างๆ ยกระดับวิธีการกระทำ ทำได้ห้าอย่างเนี้ย และทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะ ทำทุกวัน ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าไปทางไหนๆ ก็มีทาง เป็นไปได้ บางทีอาจจะได้ผลลัพธ์มากกว่าที่คาดไว้ด้วยซ้ำไป บ่อยครั้งเนี่ยตั้งเป้าไว้แล้วก็ลืมไปเลย นั่นคือขาดสตินะฮะ ไม่ใช้สติ ลืมไปเลย กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ใกล้สิ้นปีแล้ว เหมือนเด็กนักเรียนอะ ไม่ยอมอ่านหนังสือ มัวเพลินอยู่กับซีรีส์ <laughs> มัวเพลินกับ TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อยู่ความบันเทิง สุดท้ายก็เลยไม่ได้อยู่กับ สิ่งที่ควรทำ หรือสิ่งที่ต้องทำจริงๆ เชื่อแน่ว่าถ้าเราทำตามนี้ได้เนี่ย โอกาสที่เราจะสำเร็จตามปณิธานของปีใหม่ ก็เป็นไปได้ ขอทุกท่านมีความสุข และสำเร็จ ตามปณิธาน เจริญพร